Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา สำหรับใน อี พี นี้ทางรายการขอนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติลำไย พศ ที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว จากเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งจัดทำโดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
เรามาเริ่มจากความเป็นมาของการเสนอร่างพระราชบัญญัติกันก่อนนะครับ ร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ลำไย พศ เสนอโดยนายรังสรรค์มณีรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทย กับคณะต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่สอง ครั้งที่เจ็ด สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครั้งที่เก้า สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบให้นำร่างพระราชบัญญัติที่มีสาระสำคัญทำนองเดียวกันอีกจำนวนสองฉบับขึ้นมาพิจารณารวมกันไป ซึ่งที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาและลงมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว และตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่งเพื่อพิจารณาโดยถือเอาร่างพระราชบัญญัติของนายรังสรรค์มณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเป็นหลัก
ในการพิจารณา และเมื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้ว จึงได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่สาม ครั้งที่ ยี่สิบสาม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมได้พิจารณาในวาระที่สอง แล้วลงมติในวาระที่สาม เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ และให้เสนอต่อวุฒิสภาเพื่อพิจารณาต่อไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเห็นชอบให้แก้ไขชื่อร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นร่างพระราชบัญญัติลำไย พศ
สำหรับวัตถุประสงค์หรือเหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัติ วัตถุประสงค์ในการเสนอร่างพระราชบัญญัตินี้ สืบเนื่องจากประเทศไทย มีสภาพพื้นที่และภูมิอากาศเหมาะสมกับการปลูกลำไย สามารถผลิตลำไยนอกฤดูได้ และสามารถกำหนดระยะเวลาเก็บเกี่ยวในช่วงที่ตลาดต้องการ มีเทคโนโลยีการผลิตและการจัดการหลังเก็บเกี่ยวที่มีคุณภาพ ลำไยและผลิตผลจากผลลำไยจึงมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจโลก รูปแบบการค้าและการลงทุนที่เปลี่ยนไป สภาวะโลกร้อนส่งผลให้สภาพภูมิอากาศ
เกิดการเปลี่ยนแปลง และธรรมชาติเกิดการแปรปรวน ส่งผลกระทบต่อการปลูกและผลผลิตทางการเกษตร เกิดความเสียหาย รวมทั้งส่งผลต่อการติดดอกออกผล ทำให้ผลผลิตออกล่าช้า และไม่ได้คุณภาพ ประกอบกับเกษตรกรผู้ปลูกลำไยส่วนใหญ่ เป็นเกษตรกรรายย่อย ขาดการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตร ที่มีประสิทธิภาพอย่างเหมาะสม ทำให้ผลผลิตไม่ได้คุณภาพ ส่งผลต่อการกำหนดราคาลำไย เพื่อผลประโยชน์ด้านการผลิต การลดต้นทุน และการเชื่อมโยงตลาดในระดับประเทศและต่างประเทศ การปฏิรูประบบเกี่ยวกับลำไย
การวิจัยและการพัฒนา การรักษาเสถียรภาพระดับราคาลำไย การดำเนินธุรกิจ และการจัดสรรประโยชน์อย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ดังนั้น เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกร ชาวสวนลำไย และผู้ประกอบกิจการลำไย จำเป็นต้องจัดให้มีการทำยุทธศาสตร์ลำไยเป็นเป้าหมายการพัฒนา การผลิตลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างยั่งยืน โดยในการจัดทำ การกำหนดเป้าหมาย ระยะเวลาที่จะบรรลุเป้าหมาย และสาระที่พึงมีในยุทธศาสตร์เกี่ยวกับส่งเสริมและพัฒนากิจการเกี่ยวกับลำไยของประเทศ จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้
สรุปสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว ร่างพระราชบัญญัตินี้มีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง กำหนดให้มียุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยเพื่อกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาลำไยให้เป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้แก่ประเทศอย่างยั่งยืนและเพื่อใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนต่างๆให้สอดคล้องและบูรณาการกันและร่วมกันไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยตลอดจนให้มีการคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในด้านต่างๆรวมทั้งผู้ประกอบกิจการลำไยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายสนับสนุนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ
และสร้างความปลอดภัยแก่ผู้บริโภค โดยมีระบบการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐานสากล และไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยและแผนปฏิบัติการให้ทำเป็นประกาศ และเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ให้ใช้บังคับได้ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่ดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไย
และให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องตามที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยและแผนปฏิบัติการมีหน้าที่กำกับดูแลและสนับสนุนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการดังกล่าว สอง กำหนดให้ยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยอย่างน้อยต้องประกอบด้วย วิสัยทัศน์การพัฒนาลำไยอย่างยั่งยืนบทวิเคราะห์สถานการณ์ศักยภาพการผลิตและการตลาดลำไย วัตถุประสงค์การพัฒนาลำไยซึ่งประกอบด้วยด้านมาตรฐานความปลอดภัยและคุณภาพในการผลิต การแปรรูปการตลาดการส่งออกราคาสินค้าลำไยการวิจัยและพัฒนาการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย รวมทั้งการเผยแพร่ความรู้เสริมสร้างความเข้มแข็งในการรวมกลุ่มของเกษตรกรผู้ปลูกลำไยตลอดจนสวัสดิการอื่นที่เกี่ยวข้อง มาตรการเป้าหมายและตัวชี้วัดที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม และระยะเวลาดำเนินการและกลยุทธ์ในการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายรวมทั้งกลไกการติดตามและประเมินผลการดำเนินการ
สาม กำหนดให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยจัดให้มีการทบทวนยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยและแผนปฏิบัติการทุกปี
สี่ กำหนดให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกรรมการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นรองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นรองประธานกรรมการคนที่สอง กรรมการโดยตำแหน่งจำนวนเจ็ดคนได้แก่ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่คน ซึ่งประธานกรรมการแต่งตั้งจากผู้ซึ่งมีความรู้และประสบการณ์ อันจะเป็นประโยชน์แก่การจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไย ผู้ประกอบกิจการลำไย และนักวิชาการด้านการเกษตรและพันธุ์พืชอย่างน้อยประเภทละหนึ่งคน และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
จากผู้แทนเกษตรกรผู้ปลูกลำไยจำนวนเจ็ดคน ซึ่งประธานกรรมการแต่งตั้งจากรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกลำไยที่ได้รับคัดเลือกในแต่ละพื้นที่ และให้เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเป็นกรรมการและเลขานุการ และข้าราชการในสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ซึ่งเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรแต่งตั้งจำนวนไม่เกินสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ
สรุปประเด็นสำคัญที่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขชื่อร่างพระราชบัญญัติจากร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ลำไย พศ เป็นร่างพระราชบัญญัติลำไย พศ เนื่องจากชื่อใหม่สั้นเกินไปและอาจไม่สะท้อนถึงสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติอย่างเพียงพออีกทั้งการแก้ไขชื่อดังกล่าวอาจขัดต่อข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และคำว่ายุทธศาสตร์มีความหมายครอบคลุมและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติฉบับนี้จึงไม่ควรตัดออกจากชื่อร่างพระราชบัญญัติ
สอง เห็นด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติมร่างมาตรา หก เนื่องจากมีความสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนามาตรฐานความปลอดภัย คุณภาพ การวิจัย และการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มมูลค่า และตอบสนองต่อความต้องการของตลาดโลกที่มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพ อันจะนำไปสู่การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกลำไยและการพัฒนาผลผลิตอย่างยั่งยืน
สาม มีข้อสังเกตว่าการกำหนดให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละสามปี และเมื่อพ้นจากตำแหน่งตามวาระอาจได้รับแต่งตั้งอีกได้ แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้นั้น อาจเป็นการจำกัดโอกาสของผู้ทรงคุณวุฒิด้านลำไย ซึ่งมีอยู่จำนวนไม่มาก เพราะต้องใช้ระยะเวลาสะสมความรู้และประสบการณ์ จึงขอให้คณะกรรมาธิการทบทวนประเด็นดังกล่าวด้วย
สรุปความแตกต่างในประเด็นสำคัญของร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการกับร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ลำไย พศ ที่เสนอในขั้นรับหลักการ กับร่างพระราชบัญญัติลำไย พศ ที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว พบว่ามีความแตกต่างกัน กล่าวเฉพาะในประเด็นสำคัญดังนี้
หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการใช้ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ลำไย พศ ในขณะที่ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้วใช้ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติลำไย พศ
สอง ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว ได้แก้ไขเพิ่มเติมบทนิยามศัพท์คำว่าลำไย และได้เพิ่มบทนิยามศัพท์คำว่า เกษตรกรผู้ปลูกลำไย ผู้ประกอบกิจการลำไย และแผนปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังตัดบทนิยามศัพท์คำว่า กรรมการ แผนแม่บทลำไย และหน่วยงานของรัฐออก
สามร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้วได้ตัดร่างมาตราเก้าที่กำหนดให้เมื่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบประกาศใช้ยุทธศาสตร์ลำไยแล้ว ให้คณะกรรมการจัดทำแผนแม่บทลำไยเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบ และการแก้ไขเพิ่มเติมยุทธศาสตร์ลำไยและแผนแม่บทลำไยออก แต่ได้นำสาระสำคัญของร่างมาตราดังกล่าวไปกำหนดไว้ในร่างมาตราแปดซึ่งกำหนดเกี่ยวกับการดำเนินการจัดทำร่างยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยและแผนปฏิบัติการแทน
สี่ ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้วได้แก้ไของค์ประกอบของคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยในส่วนของกรรมการโดยตำแหน่ง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งประธานกรรมการแต่งตั้งจากผู้ซึ่งมีความรู้และประสบการณ์อันจะเป็นประโยชน์แก่การจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยผู้ประกอบกิจการลำไยและนักวิชาการด้านการเกษตรและพันธุ์พืช และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากผู้แทนเกษตรกรผู้ปลูกลำไย
ห้า ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้วได้กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามวาระการดำรงตำแหน่งและเหตุแห่งการพ้นจากตำแหน่งของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งประธานกรรมการแต่งตั้งจากผู้ซึ่งมีความรู้และประสบการณ์อันจะเป็นประโยชน์แก่การจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยผู้ประกอบกิจการลำไยและนักวิชาการด้านการเกษตรและพันธุ์พืชในคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไย และกำหนดให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยมีอำนาจออกคำสั่งเป็นหนังสือเรียกให้ส่วนราชการพนักงานของรัฐรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐส่งข้อมูลหรือเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องมาประกอบการพิจารณาได้ และอาจเรียกบุคคลใดๆมาชี้แจงด้วยก็ได้ ในขณะที่ร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการไม่มีการกำหนดเรื่องดังกล่าวไว้
หก ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้วได้กำหนดบทเฉพาะกาลเพื่อกำหนดองค์ประกอบของคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาลำไยในวาระเริ่มแรก
ผลการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่สาม มติในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่สาม ครั้งที่ ยี่สิบสาม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่สาม เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง สามร้อยเจ็ด เสียง ไม่เห็นชอบ หนึ่ง เสียง งดออกเสียง หนึ่ง เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง หนึ่ง เสียง
หากท่านผู้ฟังต้องการศึกษาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม สามารถศึกษาค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์วุฒิสภา ในส่วนของฐานข้อมูลเอกสาร ประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติลำไย พศ อพ ที่ ยี่สิบเจ็ดทับสองพันห้า
ห้าร้อยหกสิบแปด
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดูวุฒิสภา ส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจ อย่างไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube รู้ช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast รอฟังรอดูวุฒิสภา สวัสดีค่ะ